ขอแสดงความชื่นชมน้องคนเก่งคนนี้ด้วยนะคะ นับได้ว่ากิจกรรมดังกล่าวเกิดประสิทธิภาพอย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ โดยกรมการศาสนาที่เน้นการเรียนรู้ควบคู่คุณธรรม จริยธรรมและการดำเนินชีวิตตามหลักพุทธธรรมในสังคมไทยค่ะ ไปต่อกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ คว้ารางวัลเลิศรัฐ การจัดการขยะมูลฝอยที่ต้นทางอย่างยั่งยืนในพื้นที่กทม ตอกย้ำความสำเร็จจัดการปัญหาขยะและลดมลพิษสิ่งแวดล้อมค่ะ ดร.นายแพทย์ไพโรจน์ เสาน่วม รองผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ได้กล่าวว่า สสส.ได้รับรางวัลเลิศรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับดี สาขาบริการภาครัฐ ประเภทขับเคลื่อนเห็นผล จากผลงานการจัดการขยะมูลฝอยที่ต้นทางอย่างยั่งยืนในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่สพท.ขับเคลื่อนร่วมกับกรุงเทพมหานคร สถาบันวิจัยสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืน และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ถือเป็นผลงานต้นแบบในการจัดการขยะมูลฝอย ณ แหล่งกำเนิด ลดปัญหาสุขภาพจากต้นทางอย่างยั่งยืน และเป็นรูปธรรม สสส.สนับสนุนการดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยส่งเสริมให้แหล่งกำเนิดขยะพื้นที่นำร่อง แปดสิบสี่ แห่งใน สอง เขต คือเขตปทุมวันและเขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร มีระบบลดและคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง อีกทั้งส่งเสริมองค์ความรู้ให้ประชาชนมีทักษะในการคัดแยกขยะ นำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในสังคม ซึ่งถือว่าโครงการประสบความสำเร็จ ส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรุงเทพมหานครสามารถรีไซเคิลขยะได้ถึง แปดร้อยแปดสิบสี่จุดเจ็ดสาม ตัน นำขยะอินทรีย์ไปใช้ประโยชน์ได้ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์สี่ ตัน ลดปริมาณขยะที่ต้องส่งไปฝังกลบ เก้าร้อยห้าสิบเก้าจุดหนึ่งสาม ตัน ช่วยลดปัญหามลพิษทางสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อการมีสุขภาพที่ดีของประชาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา กรุงเทพมหานครมีปริมาณขยะมูลฝอยสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ตันต่อวัน จากภายหลังการดำเนินงาน แปดสิบสี่ แหล่งกำเนิดขยะพื้นที่นำร่อง สามารถลดปริมาณขยะลดลงได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การได้รับรางวัลเลิศรัฐเป็นการตอกย้ำและยืนยันถึงผลลัพธ์ของการทำงานอย่างต่อเนื่องของสสส.และภาคีเครือข่ายที่มุ่งขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยด้วยองค์ความรู้ทางวิชาการ ควบคู่กับการสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในสังคม พร้อมผลักดันให้บ้าน วัด โรงเรียน ชุมชน นิติบุคคล อาคารสำนักงาน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ลดและคัดแยกขยะมูลฝอยที่ต้นทาง พร้อมปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต สร้างสังคมไทยไร้ขยะ ทั้งนี้ สสส ตั้งเป้าลดขยะมูลฝอยในพื้นที่ ห้าสิบ เขตกรุงเทพมหานคร ให้เหลือต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ตันต่อวัน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ